สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยจะขอพูดเกี่ยวกับฉายาของรถอันมีตำนานเป็นรถแรลลี่ขับ 4 นะฮะ ดาวลูกไก่เชื่อว่าใครๆก็คงจะรู้อยู่แล้วว่านี่คือยี่ห้ออะไรนะครับ นี่ก็คือรถ Subaru ครับผม แต่ฉายาเนี่ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะว่ามันมีชื่อต่างๆนานานะครับ ที่จะเป็นชื่อสัตว์นะในภาษาไทยเนี่ยคนก็จะเปรียบรุ่นต่างๆ ว่ามันเป็นสัตว์ชนิดนั้นสัตว์ชนิดนี้นะฮะวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำว่าไอชื่อต่างๆเนี่ยมันอยู่ในรุ่นอะไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ กับคันแรกนะครับผม Subaru GC8 ครับ Subaru GC8 เนี่ยมันน่าตกใจมากนะครับ เพราะว่าในไทยเนี่ยไม่มีเปรียบชื่อกับสัตว์ชนิดไหนเลยนะครับเขาก็เรียกกันว่าGC8 GC8 GC อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเมืองนอกนะครับเขาตั้งชื่อให้ว่าเป็นมีนายหรือว่าหน้าดุ ถ้าสมมติแบบเรียกกันคร่าวๆก็คือ Subaru หน้าดุนะครับแต่ในไทยเนี่ยก็ไม่ได้มีใครใช้แบบอย่างแพร่หลายนะเรียกว่าไม่มีคนใช้เลยดีกว่านะฮะแต่ GC เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรถที่น่าจับตามองนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาก็พุ่งสูงปรี๊ดไปแล้วยิ่ง GC8 แท้นะครับโอ้โหยิ่งแพงขึ้นไปอีกนะครับมากันที่คันต่อไปครับกับ Subaru GD ครับตัวแรกมันก็คือ GD ตากลมครับผมเจ้า Impreza ตากลมเนี่ยครับหรือว่าที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันกับชื่อ S202 นะครับนั่นก็คือ Subaru GD ตัวแรกนะครับที่พัฒนาออกจาก GC ได้สักทีนะครับหลังจาก GC เนี่ยผ่านมา 6 เวอร์ชันไอ้เจ้าตากลมคันนี้เนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นมานะครับพร้อมกับเครื่องรุ่นใหม่ใช้ไลกว่าเดิมนะครับแล้วก็แรงโคตรๆนะฮะแต่ในยุคสมัยก่อนนะสิคนมันกลับมองว่าเฮ้ยแบบทำไมมันน่าเกลียดจังวะแบบได้ Subaru ไฟกลมอีแบบก็จะไปแปลงใส่เป็นตัวอื่นซะหมดนะครับทำให้ตอนนี้นะ Subaru ตากลมเนี่ยมันราคาสูงมากเพราะว่ามันมีน้อยมากนะครับเพราะว่าคนก็แปลงหายไปหมดไงทำให้เจ้าตากลมเนี่ยมันหายากมากๆนะครับตอนนี้แล้วก็มีราคาที่สูงมากใครครอบครองอยู่ก็โชคดีด้วยนะครับมาที่รุ่นต่อไปครับกับ Subaru GD อีกคันหนึ่งนะครับแต่คันนี้ชื่อว่าหน้าเหี่ยวซึ่ง Subaru หน้าเหี่ยวเนี่ยก็เป็น Subaru ที่ใครหลายๆคนนะครับเห็นพ้องต้องกันว่าไอ้หูคันนี้ได้แหละมันคือรุ่นที่สวยที่สุดนะฮะแล้วก็ในสายตาผมก็มองว่ามันสวยที่สุดจริงๆนะครับกับรหัส S203 นั่นเองนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยคนไทยเขาก็มองกันนะครับว่ามันเป็นหน้าเหี่ยวเนี่ยแหละมันคือหน้าเหี่ยวนะครับคนก็เลยเรียกกันแพร่หลายแล้วก็เป็นที่เข้าใจกันในวงการรถยนต์นะครับสำหรับเจ้า Subaru หน้าเหี่ยวนี้นะฮะ Subaru หน้าเหี่ยวเนี่ยมันก็จะมีทั้งเป็นเครื่องคอขาวแล้วก็เป็นเครื่องคอแดงใช่ไหมแต่แรงทั้งคู่นะครับผมไม่ต้องห่วงเลยแล้วตอนนี้เนี่ยเครื่องคอขาวธรรมดา5 สปีดเนี่ยยังราคาขึ้นถึงหลักล้านเลยนะครับเรียกได้ว่าหลักแสนเนี่ยหาค่อนข้าง ยากไม่น่าเชื่อนะว่าเพียงแค่เวลาแป๊บเดียวเองนะครับราคาขึ้นกันหมดเลยนะฮะมาที่คันต่อไปครับยังอยู่ในรหัส GD อยู่นะครับกับ GD หน้าหมูครับผมหลายคนอาจจะงงนะครับว่าทำไม Subaru หน้าหมูเนี่ยมันหน้าเหี่ยวยิ่งกว่าเหี่ยวด้วยซ้ำนะแต่ทำไมถึงเรียกว่าหมูใช่ไหมฮะเพราะว่าเจ้าหน้าหมูเนี่ยจะได้กระจังหน้านะครับที่เป็นแบบสามไตอ่ะเหมือนรูจมูกหมูนะครับคนก็เลยมองกันว่าเอ้ยไอ้นี่แหละมันหน้าหมูแต่ทั้งที่ฝรั่งนะครับกลับตั้งชื่อเจ้าหน้าหมูเนี่ยว่า Hog Eye แต่ไอ้เจ้าหน้าเหี่ยวที่คนไทยเรียกกันเนี่ยฝรั่งกลับเรียกว่า Blob Eye นะครับก็คือสลับกันน่ะแต่ว่านี่ก็เป็นที่ที่คนไทยเข้าใจกันนะครับสำหรับการเรียกหน้าเหี่ยวหรือว่าหน้าหมูนะฮะหน้าหมูเนี่ยก็เป็น GD นะครับตัวสุดท้ายและก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็นชื่ออื่นนะฮะทำให้ตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างราคาสูงเหมือนกันนะครับหรือที่เรียกว่ารหัส S204 นะครับจะได้เป็นที่เข้าใจกันในรหัสนะตัวนี้ body รูปทรงของ body เนี่ยจะเหมือนกันเลยนะตั้งแต่ตากลมหน้าเหี่ยวแล้วก็หน้าหมูนะครับก็คือจะเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าแบบเปลี่ยนที่ด้านหน้าก็ว่าได้นะครับแล้วก็เทคโนโลยีของเครื่องยนต์ของแต่ละรุ่นแต่ body เนี่ยมันอันเดียวกันคนมันก็เลยชอบเอาไปแปลงนะครับจากตากลมไปเป็นหน้าเหี่ยวตอนนี้เบื่อหน้าเหี่ยวแล้วอยากแปลงไปกลับไปเป็นตากลมนะครับก็สลับกันได้หมดเลยนะครับแค่ตัดหน้าเข้ามาใส่เพราะว่าเหมือนกันจริงๆนะฮะมากันที่คันต่อไปครับกับ Subaru หน้าแมวครับผม หน้าแมวก็คือรถนะฮะที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นว่า Paul Walker นะครับเคยขับคันนี้เนี่ยในหนังซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะออกมาทั้งตัวซีดาน4ประตูใช่ไหมแล้วก็เป็นแบบแฮชแบ็ก5ประตูนะฮะแล้วซึ่งหน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบออกหวานๆตาเฉียวๆนะฮะคนก็เลยจะเรียกว่าหน้าแมวนะครับแต่คันนี้เนี่ยมันจะมีทั้งแมวอ้วนนะครับที่เป็นตัว STI A line เนี่ยแล้วก็แมวผอมนะฮะจะสังเกตได้เลยว่ามันแตกต่างกันจริงๆเพราะว่ามันจะผอมไม่มีโป่งเหมือนตัว STI นะครับรุ่นนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าปฏิวัติวงการนะครับเพราะว่าพอออกจาก GD มาแล้วเนี่ยเจ้าหน้าแมวนะครับก็ได้ยัดเทคโนโลยีเข้ามาเยอะเลยนะฮะสำหรับการขับขี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะแล้วก็ไม่ต้องไปทำตัวปรับบูสต์อะไรเองนะครับเพราะว่าในรถเนี่ยมีโหมดให้สำหรับการขับขี่ที่หลากหลายนะครับแล้วก็คือการเพิ่ม boost การลด boost ไปในตัวด้วยนะฮะสามารถปรับได้ในรถเลยวันนี้ก็เลยจะค่อนข้างที่มีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างสูงและสำหรับการที่เล่น Subaru นะครับเจ้าแมวอ้วนนะครับก็ถือว่าราคาสูงมากอยู่แล้วนะครับถ้าใครที่อยากเล่นตอนนี้ก็ต้องลองมองมาที่แมวผอมนะฮะแล้วก็มาแต่งแรงเหมือนกันคันนี้ถ้าพูดให้เข้าใจในรหัสเนี่ยมันก็คือ S204 206 นะครับ คือแม่งข้าม 205 ไปเลยนะครับ มาเป็น 206 เลยนะฮะมาที่คันต่อไปครับผมกับรุ่นปัจจุบันดีกว่า แต่ตอนนี้เนี่ยมีรุ่นใหม่ล่าสุดมาแล้ว แต่ผมขอพูดว่าเป็นรุ่นปัจจุบันเพราะมันล่าสุดในประเทศไทยแล้วกันนะครับ กับ Subaru หน้าเสือครับผม โอ้โห สัตว์มาครบเลยนะฮะเรียกว่าจะตั้งแต่เหยี่ยวหมูแมวหาอะไรนะครับ เสือก็มานะฮะ แค่ชื่อกันเนี่ยก็น่าเกรงขามแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่ามันหน้าเสือจริงๆนะครับ เพราะว่าผมมองข้างหน้าเนี่ยก็คือเหมือนเสือมากๆอ่ะ แล้วคือมันอาจจะเป็นเพราะคนตั้งชื่อกันด้วยแหละ ผมเลยจินตนาการนะ แต่มันก็เหมือนจริงๆอ่ะ เจ้าหน้าเสือเนี่ยก็เป็น Subaru รุ่นแรกนะครับ ที่ไม่ใช้คำว่า Impreza ซะแล้วอ่ะ ไปใช้คำว่า WRX แทนนะฮะ WRX STI ก็แอบใจหายเบาๆที่คำว่า Impreza มันหายไปนะฮะ แต่ว่าเขาก็บอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยอาจจะเป็นรุ่นสุดท้ายก็ได้ที่ใช้เกียร์ธรรมดาอยู่นะ ผมก็อ้อนวอนขอให้เกียร์ธรรมดายังอยู่เถอะนะครับ เพราะว่ามันจะได้เป็นเสน่ห์ของ Impreza ต่อไปนะฮะ ได้ข่าวแว่วๆมาว่าเขาอาจจะทำเป็น Dual Clutch นะครับ เป็นเกียร์ออโต้แล้ว แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ สาวก Impreza อย่างเราเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับรุ่นใหม่เรากลับมาที่หน้าเสือแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าหน้าเสือเนี่ยจะมีรหัสนะครับของมันอยู่หรือว่าเป็น S207 นะฮะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยทำตัวพิเศษออกมานะครับ ในโฉมที่ยังเป็นหน้าเสืออยู่นั่นก็คือ S208 นะครับ นั่นก็คืองงว่าอ้าวไอ้สัตว์รุ่นอื่นเนี่ยได้แต่แบบได้รุ่นละชื่อรุ่นละชื่อไอ้นี้ได้มา 2 ชื่อนะครับ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าไอ้รหัสต่างๆที่ผมพูดไปเนี่ยคือจริงๆแล้วนะครับ รุ่น Impreza เนี่ยมันจะมีตัวพิเศษออกมาที่เป็นตัวแบบตัว limited ตัวสุดท้ายตัวที่เทพที่สุดแล้วก็แพงที่สุดเนี่ยมันก็จะขึ้นชื่อด้วย S แล้วก็ 20 ตั้งแต่ 201 202 203 204 นะครับจนถึง 208 นะครับทั้งหมดนั้นก็คือตัวพิเศษนะครับซึ่งเอาเข้ามาขายในเมืองไทยเนี่ยเรียกได้ว่าแพงมากๆนะครับแล้วตอนนี้พวกรุ่นเก่าต่างๆเนี่ยก็คือมีราคาทะลุโลกไปแล้วนะครับเผลอๆเนี่ย2ล้านกว่า3ล้านนะมีให้เห็นนะแล้วพวกแบบ GD เนี่ยก็จบไปแล้วนะครับกับการแนะนำฉายาของ Subaru Impreza นะครับทุกรุ่นเลยตั้งแต่รุ่นแรกนะฮะถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้าสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะฮะสำหรับใครที่อยากรู้ฉายาของยี่ห้อไหนค่ายไหนเนี่ยคอมเมนต์มากันไว้ได้เลยนะครับหรือว่าอยากจะฟังคู่แข่งอย่าง Evo เนี่ยก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสาวกดาวลูกไก่ฮะที่เป็นคู่แข่งตลอดกาลของ Evo นะฮะสำหรับวันนี้ไปก่อนละครับสวัสดีครับ